คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
รัก
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะ
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักเช่นเคยนะคะ ผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้ และก็ช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะ โดยดิฉันอัมพาพร ปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงนะคะ แล้วก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ผู้สร้างสรรค์และผลิตรายการด้วยรักนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการงานที่ทำอยู่นะคะ มีปัญหากันบ้างหรือเปล่า รวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วย บางคนบอกว่างานไม่มีเงินก็ไม่มานะคะ งานไม่เดินเงินก็ไม่มี <laughs> ใช่แล้วค่ะ งานและเงินเป็นสิ่งที่ควบคู่กันนะคะ เดินไปด้วยกันนั่นเอง เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันต่อ เรามาทักทายกันด้วยเพลงนี้กันก่อนที่บอกกับเราว่า โอ้เงินตราค่ะ
ฉันก็เป็นเพียงมนุษย์ตาดำๆที่มุ่งตรากตรำทำงานหาเงิน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยนักน้อยพักได้เพลิดเพลิน ต้องการเพียงเงิน โอ้เงินเงินตรา ฉันก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา สิ่งมีคุณค่าสิ่งนั้นก็คือเงิน ได้อยู่ได้ใช้ ได้กินไม่คิดให้เกิน ต้องการเพียงเงิน โอ้เงินเงินตรา โอ้เงินตรา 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 สิ่งมีค่า ในสังคม โอ้เงินตรา โอ้เงินตรา ฉันปรารถนา เพียงแค่เงิน เงินนั้นบันดาลหลายสิ่ง เงินนั้นบันดาลหลายอย่าง คนบางคนทำได้ทุกทาง แม้ว่าทางนั้นจะไม่ดี เงินนั้นบันดาลหลายสิ่ง เงินนั้นบันดาลศักดิ์ศรี เงินคำเดียวความหมายมากมีสรรสร้างสิ่งดีและสิ่งเลว มันเลว โอ้เงินตรา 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 สิ่งมีค่า ในสังคม โอ้เงินตรา โอ้เงินตรา ฉันปรารถนา เพียงแค่เงิน เงินนั้นบันดาลหลายสิ่ง เงินนั้นบันดาลหลายอย่าง คนบางคนทำได้ทุกทาง แม้ว่าทางนั้นจะไม่ดี เงินนั้นบันดาลหลายสิ่ง เงินนั้นบันดาลศักดิ์ศรี เงินคำเดียวความหมายมากมีสรรสร้างสิ่งดีและสิ่งเลว มันเลว ฉันก็เป็นเพียงมนุษย์ทั่วทั่วไป เกิดแก่เจ็บตายอาศัยปัจจัยน้ำเงิน สิ่งเดียวสิ่งนั้นทุกวัน คิดฝันแต่เงิน เพราะจนเหลือเกิน โอ้เงินเงินตรา เพราะจนเหลือเกิน โอ้เงินเงินตรา
นั่นก็เป็นเพลงโอ้เงินตรานะคะบทเพลงที่ได้บอกกับเราว่าเราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดานะคะสิ่งที่มีค่าในสังคมก็คือเงินเพราะเงินนั้นบรรดาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะสรรสร้างสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีด้วยเราทุกคนก็ต้องการเงินกันทั้งนั้นนะคะหลายครั้งเงินทำให้กระทบต่อหน้าที่การงานของเราด้วย คุณผู้ฟังคะ งานเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเรานะคะหน้าที่การงานที่เราได้รับมอบหมายนะคะ ในตอนนี้นะคะบางคนก็บอกว่าเหนื่อยและก็ท้อใจนะคะอย่าให้เราท้อใจกับงานที่เราทำอยู่ไม่ว่างานนั้นอาจจะได้เงินไม่มากพอนะคะหรือว่ามีค่าน้อยก็ตามในสายตาของคนอื่นนะคะขอให้เราคิดว่างานที่เราทำนั้นเป็นงานที่สุจริตและช่วยเหลือสังคมและยิ่งเป็นงานรับใช้พระเจ้าโอ้โหก็เป็นงานที่มีเกียรติมากเลยทีเดียวล่ะบางคนท้อใจกับงานรับใช้พระเจ้านะคะนั่นก็คือค่าตอบแทนที่ได้รับหลายคนหลงทางค่ะไม่ยอมกลับมารับใช้พระเจ้าเพียงเพราะคำว่าเงินเพียงตัวเดียวนะคะคุณผู้ฟังค่ะเงินก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะในสังคมหรือว่าในโลกใบนี้แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเราจะเห็นได้ว่าโลกปัจจุบันอำนาจเงินทำให้คนเราโลภมากทำให้เราหลงทางนะคะสถาบันแรกที่จะปลูกฝังจิตสำนึกให้กับครอบครัวได้นั้นก็คือสถาบันครอบครัวนั่นเองค่ะฉะนั้นให้เรามีความรักความอบอุ่นกับครอบครัวอย่าเอาแต่งานมากเกินไปนะคะจนลืมนึกถึงครอบครัวและอย่าเอาวัตถุให้กับคนรักของเรามากเกินไปนะคะโดยเฉพาะลูกคิดว่าแทนความรักที่ขาดหายไปได้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะยุคปัจจุบันค่ะรักวัวให้ผูกรักลูกให้กอดนะคะย้อนกลับมาดูการงานที่เราทำกันบ้างเราทำด้วยความสัตย์ซื่อความจริงใจนะคะเราเอาใจใส่หน้าที่การงานมากน้อยแค่ไหนทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีด้วยบางครั้งการที่เราเป็นแบบอย่างที่ดีอาจจะมีคนอิจฉาหรือว่าริษยาเราแต่ขอให้เรายืนหยัดในทางที่ถูกต้องให้เรายึดมั่นในความสัตย์ซื่อของเราวันนี้เราอาจจะล้มลุกคลุกคลานแต่วันหน้าพระเจ้าทรงอวยพระพรเรานะคะต่างกับคนที่ทำงานที่ทุจริตหรือทำงานที่ผิดกฎหมายทำลายสังคมวันนี้เขาอยู่อย่างสะดวกสบายนะคะอยากกินอะไรก็กินอยากได้อะไรก็ได้นะคะอยากไปไหนก็ไปได้แต่หารู้ไหมว่าทางข้างหน้าของเขานั้นมันลื่นทางของคนอธรรมนั้นลื่นนะคะไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้อย่าให้เรายอมแพ้อย่าให้เราท้อใจนะคะหรือว่าท้อถอยกับงานที่เราทำบางคน มีเงินทองมากมายแต่หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้นะคะต่างจากบางคนหาเช้ากินค่ำแต่มีความสุขในครอบครัวได้นะคะฉะนั้นเนี่ยเงินสามารถที่จะสร้างสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งไม่ดีได้เปรียบเสมือนดาบสองคมนั่นเองนะคะมันอาจจะทิ่มแทงกลับมาหาตัวเราเองเมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้ฉะนั้นเนี่ยอย่าให้อำนาจของเงินตราอยู่เหนือหน้าที่การงานที่เราทำนะคะแต่ก็หลายต่อหลายคนก็พบว่าไม่สามารถที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่จำเป็นได้นะคะเรื่องนี้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากว่าความต้องการในเรื่องของการเร่งด่วนของครอบครัวเช่นว่าค่ารักษาพยาบาลที่มากเกินไปนะคะหรือว่าการลงทุนที่ไม่ดีทำให้ขาดทุนนะคะหรือว่าการเล่นการพนันนะคะรวมถึงการมีเพื่อนหรือว่าญาติมาขออาศัยอยู่ด้วยคุณผู้ฟังคะพระเจ้าส่งสัญญาณนะคะว่าพระองค์ให้ลูกของพระองค์มีเพียงพอตามความต้องการถ้าเขาดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสามนะคะผู้เชื่อที่สัตย์ซื่อในการถวายสิบลดพระองค์สัญญาว่าจะมีเพียงพอในพระธรรมมาระคีบทที่สามข้อที่แปดถึงสิบนั่นเองค่ะ
อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา ชีวิตมีแต่เศร้า เป็นบ่าวคนเขา มองผ่าน ความหวังจากใจ แค่เพียงให้นายสงสาร มอบใจรับใช้นายท่าน ไม่เคยวันงานที่ทำ อกเอ๋ยใครเป็นเช่นฉันคงตรม คนชั้นสูงสังคมเขากล่าวทับถมว่าคนชั้นต่ำสุดเงยหน้ามองพวกพ้องที่เขาลำซ้ำสู้งานทั้งวันยันค่ำฟ้าแดงฟ้าดำก็จำต้องทน ทนได้ ไม่ได้ก็ต้องทน เขาด่าเขาว่าเขาบ่น ต้องทนทนสู้ความช้ำหากทนไม่ไหว เพราะว่าเจ้านายใจดำต้องลาจากงานที่ทำคืนถิ่นสลัมถิ่นแห่งความหลัง อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา หนทางร่ำรวยนั้นเล่า ดูช่างอับเฉา ทุกอย่าง ชาตินี้มีแต่เพื่อนแท้ก็คือกำลัง หากสิ้นสิ่งนี้มีหวังคงสิ้นคนจ้างมีหวังตกงาน ทนได้ ไม่ได้ ก็ต้องทน เขาด่าเขาว่าเขาบ่น ต้องทนทนสู้ความช้ำหากทนไม่ไหว เพราะว่าเจ้านายใจดำต้องลาจากงานที่ทำคืนถิ่นสลัมถิ่นแห่งความหลัง อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา หนทางร่ำรวยนั้นเล่า ดูช่างอับเฉา ทุกอย่าง ชาตินี้มีแต่เพื่อนแท้ก็คือกำลัง หากสิ้นสิ่งนี้มีหวังคงสิ้นคนจ้างมีหวังตกงาน
คุณผู้ฟังคะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อให้เรามั่นใจได้เลยนะคะพระสัญญาของพระเจ้าพระองค์ประทานให้ตามความต้องการไม่ว่าการงานที่เราทำหรือการเงินที่เราจำเป็นต้องใช้จ่ายพระองค์จะประทานให้ตามความต้องการและนะคะเราไม่จำเป็นต้องทุจริตหรือว่าต้องคอร์รัปชันนะคะพระคำของพระเจ้าบอกว่าเราจะเก็บเกี่ยวผลในเวลาอันควรถ้าเราไม่ท้อใจเสียก่อนให้เรามั่นใจในการจัดสรรของพระเจ้าบางครั้งพระองค์อาจจะใช้เวลาที่เรามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะสอนเราให้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตและในหน้าที่การงานของเราเวลานี้ให้เราพิจารณาพิจารณาถึงการจัดลำดับความสำคัญและการถวายการใช้เงินและการลงทุนนะคะเมื่อเราเจอกับปัญหา ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่เราทำอยู่ หรือโดยเฉพาะการเงินให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้า ให้เราถวายนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับของประทานที่พระเจ้าให้แก่เรา ขอให้เรามีความอดทนขณะที่กำลังรอคำสัญญาและคำสำเร็จนะคะในการอธิษฐาน ให้ความยากลำบากกลับกลายเป็นพระพรอย่านะคะ อย่าให้เราที่จะลืมการถวายสิบลด ชาวยิวค่ะมีกฎในการถวายสิบลด คริสเตียนปัจจุบันนี้ก็ไม่ควรทำน้อยกว่านั้นนะคะ ที่จะถวายหรือมอบสิบลดภายใต้พระคุณของพระเจ้า ถ้าเราไม่เชื่อนะคะ ให้เราศึกษาพระคัมภีร์ที่ให้ไว้ แล้วก็ลองถวายสิบลดประมาณสักหกเดือนนะคะ ถ้าเราอยากจะแน่ใจว่าการถวายสิบลดนะคะ และเชื่อแน่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราอย่างแน่นอนคุณผู้ฟังคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะที่เราจะให้การงานที่เราทำให้พระเจ้าทรงนำและพระเจ้าก็จะทรงจัดสรรการเงินให้กับเราอย่างเพียงพอและพอเพียงนะคะเราไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกระวนกระวายกับสิ่งที่มาอย่างไม่ถึงนะคะให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าสำหรับคุณผู้ฟังที่รับใช้พระเจ้าอยู่ก็ขอให้พระเจ้าเสริมกำลังในการรับใช้เราและก็ทีมงานนะคะจะอธิษฐานเผื่อในการรับใช้ของคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเสมอนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะอธิษฐานเผื่อเราด้วยในการรับใช้ด้านสถานีวิทยุนะคะกับสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ของเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะศึกษาบทเรียนทางไปรษณีย์ก็สามารถที่จะเขียนจดหมายพร้อมชื่อที่อยู่ส่งมาอย่างรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะหรือว่าจะโทรศัพท์พูดคุยกับเราก็ได้เช่นเดียวกันกับหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดิมค่ะศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ดนะคะแล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของเสียงสันติได้เช่นเคยค่ะคุณผู้ฟังคะสิบลดเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตคริสเตียนของเราเพราะมันจะเชื่อมโยงไปถึงการงานและการเงินของเราด้วยในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่หกถึงสิบสองกล่าวไว้ว่านี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเกี่ยวเก็บเพียงเล็กน้อยคนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มากทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจมิใช่ให้ด้วยนึกเสียดายมิใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้ารักคนนั้นที่ให้ด้วยความยินดีและพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างอุดมสมบูรณ์แก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ ทั้งจะมีสิ่งของสมบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าเขาแจกจ่ายเขาให้แก่คนยากจนความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจฝ่ายพระองค์ผู้ประทานพืชแก่คนที่หว่านและประทานอาหารแก่คนที่กินจะทรงโปรดให้พืชของท่านหว่านแล้วนั้นทวีขึ้นเป็นอันมากและจะทรงให้ผลแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญขึ้น โดยทรงให้ท่านทั้งหลายมีสิ่งสารพัดมั่งคั่งบริบูรณ์เพื่อให้ท่านมีแจกจ่ายอย่างใจกว้างขวางซึ่งโดยเราจัดแจกและให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าการรับใช้ในการปฏิบัตินั้นไม่ใช่จะช่วยธรรมิกชนซึ่งขัดสนเท่านั้นแต่ยังเป็นเหตุให้มีการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นอันมากด้วยคุณผู้ฟังคะมองดูเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะก่อนจากกันวันนี้อยากฝากทิ้งท้ายว่าไม่ว่าเราจะมีปัญหาใดก็ตามโดยเฉพาะการงานและการเงินให้เรามองไปที่พระเจ้าขอการทรงนำจากพระเจ้าให้พระเจ้านะคะประทานสติปัญญาในการทำงานและในการบริหารเงินของเรานะคะแล้วเราจะได้รับการแก้ไขปัญหานั้นด้วยทางที่ถูกต้องดิฉันพร้อมกับคุณราชิตนำพานะคะผู้ควบคุมเสียงและก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าช่วงเวลาเดียวกันนี้กับรายการด้วยรักสวัสดีค่ะ
ทำนาเพียงหาไร ได้ข้าวกินตลอดปี พืชไร่ไม้ผลดีแฝงแตงกวา หาไรพอ บ่อน้ำสามไร่นั้นเลี้ยงพืชพันธุ์ปลาในบ่อ สองไร่เป็นเรือนหอ พอให้มาทฤษฎีใหม่ ตราบใดที่ยังมีดินเรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน พ่อแม่ยกให้มาที่ปู่ย่าเคยทำกิน นาไรคือทรัพย์สินจิตวิญญาณบรรพชน ลูกหลานเล่ไปขายนาละอายซื้อของโจรหวนกลับมาเลี้ยงดูตนเป็นกรรมกรจะกินอะไร ตราบใดที่ยังมีดินเรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน สหกรณ์เป็นการรวมหมู่ผู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภคหากมีเหลือค่อยไปจำหน่ายส่งออกไปขายสร้างความมั่นคงตราบใดที่ยังมีดินเรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกินตราบใดที่ยังมีดินเรายังมีกินมีอยู่ตลอดไป บรรพบุรุษคนไทยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ตราบใดที่ยังมีแรงจงแปลงไรนาเป็นผลิตผลหล่อเลี้ยงคนไทยทุกคนให้พลเมืองพออยู่พอกินพลเมืองพออยู่พอกินพลเมือง พออยู่พอกิน ชัยโย เฮ้ยสนุกจังเลยบ้านไร่นาเรา พลเมืองพออยู่พอกินเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน พลเมืองพออยู่พอกินเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน พลเมืองพออยู่พอกิน
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไรอยู่ไปทำไมแล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอแล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย